พุทธศักราช สองพันห้าร้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมืองหลวงเก่าที่หลับไหล ท่ามกลางซากโบราณสถานอันยิ่งใหญ่ มีวัดร้างแห่งหนึ่งที่ยืนหยัดผ่านกาลเวลามาอย่างเงียบงัน วัดราชบูรณะ พระปรางประธานที่ยิ่งใหญ่ แม้ปูนปั้นจะกระเทาะร่อน เผยให้เห็นอิฐแดงเก่าแก่ ก็ยังคงตั้งตระหง่านท้าทายแดดฝน สำหรับนักท่องเที่ยวและผู้มาเยือน ที่นี่คืออนุสาวรีย์สถานแห่งประวัติศาสตร์ที่เงียบสงบ เป็นเพียงภาพสะท้อนความรุ่งเรืองในอดีตของอโยธยาที่จบสิ้นไปแล้ว แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ร่วงรู้ว่าเบื้องลึกใต้พระปรางองค์นั้น มีความลับอันยิ่งใหญ่ถูกผนึกไว้ ความลับที่เริ่มต้นขึ้นเมื่อกว่า ห้าร้อย ปีก่อน จากโศกนาฏกรรมยุทธหัตถีของสองเจ้าชาย สู่ปณิธานของสมเด็จเจ้าสามพระยา ผู้ทรงสร้างวัดแห่งนี้ขึ้น และทรงบรรจุมหาสมบัติล้ำค่าจากทั่วทุกสารทิศลงในกรุใต้ดิน เพื่อเป็นพุทธบูชาและเพื่ออุทิศแด่ดวงพระวิญญาณของพระเชษฐา กาลเวลาได้ลบเลือนความทรงจำเรื่องมหาสมบัตินี้ไปจนเกือบหมดสิ้น จนกระทั่งตำนานกระซิบได้ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง ในกลุ่มคนผู้ถูกครอบงำด้วยความโลภ เรื่องเล่าถึงทองคำที่กองสูงดังภูเขา ถึงเครื่องราชกุศภัณฑ์ที่ประเมินค่ามิได้ ได้จุดประกายแผนการปล้นครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แผนการที่จะปลุกไม่ใช่เพียงมหาสมบัติ แต่คือคำสาปที่หลับไหลให้ตื่นขึ้นมาพร้อมกัน เรื่องราวการปล้นครั้งประวัติศาสตร์นี้ไม่ได้เริ่มต้นจากกลุ่มโจรผู้เชี่ยวชาญ หากแต่เริ่มต้นจากกลุ่มชาวบ้านธรรมดาธรรมดาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พวกเขาคือคนที่เติบโตมากับตำนานกระซิบ เรื่องเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ที่ส่งต่อกันมา เรื่องราวของมหาสมบัติแห่งกษัตริย์โบราณที่ถูกผนึกไว้ใต้พระปรางวัดราชบูรณะ ความโลภเมื่อรวมกับความเชื่อจึงได้กลายเป็นแรงผลักดันที่มิอาจต้านทาน การประชุมลับได้เริ่มต้นขึ้นในบ้านไม้หลังเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ในมุมมืดของเมือง พวกเขาไม่ใช่กองทัพ แต่คือกลุ่มคนผู้มีความฝันเดียวกัน คือความร่ำรวยในชั่วข้ามคืน การวางแผนเป็นไปอย่างรอบคอบ มีการลอบเข้าไปสำรวจวัดในเวลากลางวัน ปะปนไปกับนักท่องเที่ยว เพื่อศึกษาเส้นทาง สังเกตการผู้ดูแล และหาจุดที่จะลงมือ เป้าหมายของพวกเขาชัดเจน นั่นคือการขุดอุโมงค์จากด้านข้างขององค์พระปราง ให้ทะลุเข้าไปยังใจกลาง ที่ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าห้องมหาสมบัติซ่อนอยู่ อาวุธของพวกเขาไม่ใช่ปืนหรือระเบิด หากแต่เป็นเครื่องมือทำกินที่เรียบง่าย ทั้งจอบ เสียม อีเตอร์ และบุ้งกี๋สำหรับขนดิน เป็นเครื่องมือแห่งการสร้างสรรค์ที่กำลังจะถูกนำไปใช้ในภารกิจแห่งการทำลายล้าง และแล้วคืนแห่งการลงมือก็ได้มาถึง ภายใต้ความมืดมิดของคืนเดือนแรม กลุ่มคนร้ายได้ลอบเข้าไปในเขตโบราณสถาน เสียงจิ้งหรีดเรไร และเสียงลมที่พัดผ่านยอดเจดีย์เก่า คือพยานเพียงหนึ่งเดียว เสียงเสียมแรกที่กระทบลงบนพื้นดิน คือเสียงที่ปลุกความเงียบงันที่ยาวนานกว่า ห้าร้อย ปีให้ตื่นขึ้น ในคืนเดือนมืด ที่วัดราชบูรณะเงียบสงัดราวกับป่าช้า เงาร่างของกลุ่มคนร้ายก็ได้ลอบเข้ามาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้พวกเขามิได้มาเพื่อสำรวจ หากแต่มาเพื่อลงมือ ณจุดที่ลับสายตา บริเวณฐานขององค์พระปรางประธาน เสียงเสียมแรกที่กระทบลงบนพื้นดิน คือเสียงที่ปลุกความเงียบงันที่ยาวนานกว่า ห้าร้อย ปีให้ตื่นขึ้น การขุดอุโมงค์เริ่มต้นขึ้น มันเป็นงานที่หนักหนาและอันตราย พวกเขาต้องทำงานแข่งกับเวลาและแข่งกับความกลัว ขุดลึกลงไปในความมืดด้วยแสงสว่างเพียงน้อยนิดจากตะเกียงและคบเพลิง อากาศภายในอุโมงค์ที่คับแคบนั้นร้อนอบอ้าวและขาดแคลนออกซิเจน เหงื่อไคลไหลท่วมตัว ผสมกับเศษดินและฝุ่นผง แต่ความโลภก็ผลักดันให้พวกเขายังคงขุดต่อไป วันแล้ววันเล่า พวกเขาผลัดเปลี่ยนกันขุดและขนดินออกมาทิ้งเพื่ออำพรางร่องรอย จนกระทั่งในที่สุด ในคืนที่เจ็ดของการขุด ปลายเสียมของคนร้ายคนหนึ่งได้กระทบกับบางสิ่งที่แข็งแกร่ง มันไม่ใช่ดิน แต่เป็นแผ่นอิฐโบราณ พวกเขาได้พบกับผนังด้านนอกของห้องกรุแล้ว ความเหนื่อยล้าทั้งหมดหายไปในทันที ถูกแทนที่ด้วยความตื่นเต้นจนหัวใจเต้นระรัว พวกเขาเร่งมือทลายกำแพงอิฐนั้น เสียงสกัดดังก้องอยู่ในอุโมงค์แคบๆ และเมื่ออิฐก้อนสุดท้ายถูกทลายลง ก็ปรากฏช่องมืดขนาดเล็กขึ้น ลมเย็นเยียบที่อับชื้น พร้อมกับกลิ่นดินและโลหะโบราณ พวยพุ่งออกมาจากความมืดนั้น หัวหน้าโจรผู้ลงมือเป็นคนแรกได้ถือตะเกียงส่องเข้าไปในช่องนั้น และภาพที่เขาเห็นทำให้เขาต้องเบิกตากว้างและหยุดหายใจไปชั่วขณะ ในความมืดมิดของห้องที่ถูกปิดตายมานานกว่า ห้าร้อย ปี แสงไฟจากตะเกียงได้สาดส่องไปกระทบกับบางสิ่ง ที่สะท้อนแสงกลับมาเป็นประกายสีทองระยิบระยับจนพร่างพรายไปทั้งห้อง มหาสมบัติได้ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นแล้ว วินาทีที่ได้เห็นมหาสมบัติ สติของกลุ่มคนร้ายก็ขาดสะบั้นลง ความยำเกรงต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และดวงวิญญาณ ถูกแทนที่ด้วยความโลภอันมืดบอด พวกเขาเริ่มขนย้ายสมบัติออกจากกรุอย่างทุลักทุเลและบ้าคลั่ง ของล้ำค่าที่เคยถูกบรรจุอย่างสมพระเกียรติ บัดนี้ถูกโยนใส่กระสอบและบุ้งกีราวกับเป็นเศษหินเศษดิน ตามคำให้การของนายลิเกษมสังหนึ่งในผู้ร่วมขุด สมบัติที่พวกเขาพบนั้นมันเกินกว่าที่จินตนาการจะไปถึง พระแสงขันทองคำ มหามงกุฎ เสื้อทองคำที่ถักทอจากเส้นทองคำบริสุทธิ์ แหวนทองคำราวสองพันวง ไขมุกที่บรรจุอยู่เต็มกระโถนทอง พระพุทธรูปทองคำหลายสิบองค์ และพระพิมพ์ทองคำอีกนับไม่ถ้วน รวมน้ำหนักทองคำทั้งหมดที่ประเมินกันอาจมากถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม แต่สำหรับพวกเขาในยามนั้น คุณค่าทางประวัติศาสตร์นั้นไร้ความหมาย สิ่งเดียวที่พวกเขาสนใจคือมูลค่าของทองคำ เครื่องทองโบราณวัตถุจำนวนมากถูกนำไปหลอมในร้านทอง เพื่อเปลี่ยนสภาพให้เป็นเพียงทองคำแท่งที่ง่ายต่อการขาย ศิลปะอันประณีตของช่างฝีมืออยุธยาถูกทำลายลงในเตาหลอม เหลือเพียงมูลค่าทางวัตถุที่ฉาบฉวย เป็นไปไม่ได้ที่จะเก็บความลับที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ไว้ได้นาน ไม่นานนัก ของจากกรุก็เริ่มปรากฏในตลาดมืดและร้านรับซื้อของเก่าในอยุธยา ข่าวลือเรื่องกรุแตกที่วัดราชบูรณะเริ่มแพร่สะพัดไปปากต่อปาก จนในที่สุดเรื่องราวก็ได้ไปถึงหูของนักข่าวและถูกตีพิมพ์เป็นข่าวใหญ่ในหน้าหนังสือพิมพ์ ข่าวการปล้นสมบัติชาติครั้งประวัติศาสตร์ได้สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งประเทศ และในที่สุดเรื่องราวก็ได้เดินทางไปกรุงเทพ ถึงหูของกรมศิลปากร หน่วยงานผู้มีหน้าที่พิทักษ์มรดกของแผ่นดิน การแข่งขันกับเวลาเพื่อปกป้องสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เมื่อข่าวการปล้นสมบัติชาติแพร่สะพัดไปทั่วประเทศดั่งไฟป่า ในที่สุด เรื่องราวก็ได้เดินทางไปถึงกรุงเทพมหานคร และถึงหูของกรมศิลปากร หน่วยงานผู้มีหน้าที่พิทักษ์มรดกของแผ่นดินโดยตรง ความล่าช้าหมายถึงการสูญเสียที่มากกว่าเดิม การดำเนินการอย่างเร่งด่วนจึงได้เริ่มต้นขึ้น ในเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย คณะทำงานเฉพาะกิจก็ได้ถูกจัดตั้งขึ้น นำโดยนายกฤษ อินทโกไสย รองอธิบดีกรมศิลปากรในขณะนั้น พร้อมด้วยทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อเข้าควบคุมพื้นที่วัดราชบูรณะ และเปิดกรุอย่างเป็นทางการ ภารกิจของพวกเขาคือ ประเมินความเสียหาย บันทึกทุกสิ่งที่ยังหลงเหลือ และปกป้องสมบัติของชาติที่เหลืออยู่ให้ได้มากที่สุด บรรยากาศที่วัดราชบูรณะในวันนั้นเต็มไปด้วยความตึงเครียด จากโบราณสถานที่ที่เงียบสงบ บัดนี้ได้กลายเป็นพื้นที่สืบสวนสอบสวนที่ถูกปิดล้อม นายกฤษ อินทโกไสยได้วางกฎเหล็กที่เข้มงวดที่สุด ผู้ที่ลงไปในกรุทุกคนไม่เว้นแม้แต่เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรเอง เมื่อขึ้นมาจะต้องให้ตำรวจตรวจค้นร่างกายจนกว่าจะพอใจ เพื่อป้องกันการยักยอกและเพื่อแสดงความโปร่งใสในการทำงาน แล้วคณะทำงานก็ได้ลงไปในกรุเป็นครั้งแรก ภาพที่พวกเขาเห็นคือความโกลาหล ร่องรอยการรื้อขนและความว่างเปล่าในจุดที่เคยเก็บสมบัติล้ำค่า แต่ในความมืดและความสิ้นหวังนั้นก็ยังมีแสงสว่าง พวกเขายังคงค้นพบสมบัติอีกจำนวนหนึ่งที่คนร้ายขนออกไปไม่หมดหรือมองไม่เห็น ทั้งพระพิมพ์ทองคำและเครื่องทองชิ้นเล็กๆที่ตกหล่นอยู่ตามพื้น แต่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์มากที่สุด กลับไม่ใช่ทองคำ เมื่อแสงไฟสาดส่องไปกระทบผนังของห้องกรุชั้นใน ก็ได้เผยให้เห็นภาพจิตรกรรมฝาผนังสมัยอยุธยาตอนต้น ที่ยังคงมีสีสันสดใสอย่างน่าอัศจรรย์ ภาพอดีตพระพุทธเจ้าและเหล่าเทวดาที่ถูกวาดขึ้นเมื่อกว่า ห้าร้อย ปีก่อน บัดนี้ได้ปรากฏสู่สายตาของคนในยุคปัจจุบันเป็นครั้งแรก ถือเป็นการค้นพบจิตรกรรมฝาผนังที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย แม้สมบัติส่วนใหญ่จะสูญหาย แต่ประวัติศาสตร์ที่ไม่อาจประเมินค่าได้ยังคงหลงเหลืออยู่ เมื่อกรมศิลปากรได้เข้าควบคุมพื้นที่ การสืบสวนของฝ่ายตำรวจก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเต็มรูปแบบ ภารกิจของพวกเขาคือการตามล่ากลุ่มคนร้ายและติดตามมหาสมบัติของชาติที่กระจัดกระจายไปกลับคืนมาให้ได้มากที่สุด การสืบสวนเป็นไปอย่างยากลำบาก เนื่องจากคนร้ายทำงานกันเป็นขบวนการและไหวตัวทัน แต่แล้วเบาะแสสำคัญที่สุดก็ได้ปรากฏขึ้นจากจุดที่ไม่มีใครคาดคิด ตามบันทึกและคำบอกเล่า เรื่องราวได้แดงขึ้น เมื่อตำรวจชั้นผู้น้อยสองนายในอยุธยา ซึ่งได้รับส่วนแบ่งจากการขโมยครั้งนี้ ได้ไปดื่มสุราจนมึนเมาที่โรงพัก และเผลอพูดจาโอ้อวดถึงของดีที่เพิ่งได้มาคำพูดนั้นได้ไปเข้าหูของผู้บังคับบัญชา ซึ่งเกิดความสงสัยและสั่งให้มีการสืบสวนภายในทันที และในที่สุดตำรวจทั้งสองนายก็ยอมรับสารภาพและซัดทอดไปถึงขบวนการทั้งหมด การจับกุมครั้งใหญ่จึงเริ่มต้นขึ้น ตำรวจได้บุกเข้าตรวจค้นบ้านของผู้ต้องสงสัยและร้านทองในอยุธยาที่รับซื้อของโจร ผู้ร่วมขบวนการถูกจับกุมได้ราว ยี่สิบ คน พร้อมกับของกลางบางส่วนที่ยังไม่ได้ถูกขายหรือหลอม แต่สิ่งที่น่าเศร้าคือ มหาสมบัติส่วนใหญ่ โดยเฉพาะที่เป็นทองคำได้ถูกทำลายหรือขายเปลี่ยนมือไปแล้ว ทางการประเมินว่าของกลางที่สามารถกู้คืนกลับมาได้นั้น มีเพียงประมาณร้อยละยี่สิบของที่สูญเสียไปทั้งหมด คดีความทางโลกดูเหมือนจะใกล้ถึงบทสรุป แต่สำหรับเหล่าคนร้ายที่ถูกจับกุมและผู้ที่ยังคงหลบหนีพร้อมกับสมบัติที่เปื้อนคำสาป การพิพากษาที่แท้จริงที่ไม่ได้มาจากกฎหมายบ้านเมืองกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ในขณะที่ทางการกำลังเร่งติดตามจับกุมขบวนการทั้งหมด อีกด้านหนึ่ง การพิพากษาจากอำนาจลี้ลับก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบงัน ณ จุดนี้เองที่เรื่องราวได้แยกออกจากบันทึกของทางการ และก้าวเข้าสู่ตำนานคำบอกเล่าที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งถูกเล่าขานสืบต่อกันมา จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์กรุแตก มีคำเล่าลือว่า เหยื่อรายแรกของคำสาปคือหนึ่งในหัวหน้ากลุ่มโจรที่ยังคงหลบหนี ชายผู้นี้ได้ครอบครองสมบัติชิ้นที่ล้ำค่าที่สุดบางส่วนไว้กับตัว รวมถึงพระแสงขันและพระมาลาทองคำ แต่แทนที่จะมีความสุข เขากลับเริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป เขาเริ่มหวาดระแวง พูดจาเพ้อเจ้อ และมักจะกรีดร้องในยามค่ำคืน เขาอ้างว่ามีนักรบโบราณ ร่างสูงใหญ่ในชุดเกราะเต็มยศ คอยติดตามทวงถามสมบัติของพระราชา คืนจากเขาอยู่ตลอดเวลา อาการของเขาหนักขึ้นเรื่อยๆ จนสติสัมปชัญญะขาดหายไปโดยสมบูรณ์ และตำนานที่โด่งดังที่สุดก็ได้เกิดขึ้นในคืนหนึ่ง ด้วยความฟั่นเฟือน เขาได้นำเอาเครื่องราชกะกกุธภัณฑ์ที่ขโมยมาออกมาสวมใส่ จากนั้นก็ได้วิ่งออกจากที่ซ่อน ตรงไปยังตลาดหัวรอกลางเมืองอยุธยา ณ กลางตลาดที่ร้างผู้คนในยามวิกาล เขาได้เริ่มร่ายรำไปรอบๆ พร้อมกับกวัดแกว่งพระแสงขัน ตะโกนโหวกเวก โวยวาย ราวกับกำลังต่อสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็น ไม่นานนัก ชาวบ้านและตำรวจที่ได้ยินเสียงก็พากันมามุงดู ภาพที่พวกเขาเห็นคือชายเสียสติในเครื่องทรงกษัตริย์ปลอมกำลังร่ายรำอย่างบ้าคลั่ง การจับกุมจึงเป็นไปอย่างง่ายดาย เขาถูกส่งตัวไปรักษา แต่ก็เสียชีวิตลงในเวลาไม่นาน ด้วยอาการที่ไม่สามารถอธิบายได้ นี่คือจุดจบของโจรคนแรก และเป็นจุดเริ่มต้นของอาถรรพ์บทต่อไป ข่าวการเสียชีวิตอย่างน่าสยดสยองของโจรคนแรก ได้แพร่สะพัดไปในหมู่ผู้ร่วมขบวนการอย่างรวดเร็ว ทองคำที่อยู่ในมือซึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวย บัดนี้กลับดูเหมือนวัตถุต้องคำสาปที่ร้อนรุ่ม ความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันหมดสิ้นไป ถูกแทนที่ด้วยความหวาดระแวงและความกลัวว่าตนเองจะเป็นรายต่อไป และตำนานคำสาปก็ยังไม่จบสิ้น มีคำเล่าลือถึงโจรคนที่สอง ชายผู้ขึ้นชื่อเรื่องความโลภและความเจ้าเล่ห์ ว่ากันว่าเขาพยายามจะยักยอกสมบัติส่วนแบ่งของเพื่อนร่วมแก๊งและวางแผนจะหลบหนีไปเพียงลำพัง แต่แผนของเขาก็ถูกเปิดโปงนำไปสู่การทะเลาะวิวาทอย่างรุนแรงในกลุ่มโจรที่ยังหลบหนี ในคืนหนึ่ง ชาวบ้านได้พบร่างของเขาถูกแทงเสียชีวิตทิ้งไว้ในตรอกมืดๆแห่งหนึ่ง ทางการอาจจะสรุปว่าเป็นการฆ่ากันเองเพื่อชิงทรัพย์ แต่ชาวบ้านต่างกระซิบกันว่านี่คือคำสาปที่ยุยงให้คนโลภหันมาทำลายล้างกันเอง ชะตากรรมของโจรคนที่สามยิ่งน่าขนลุกยิ่งกว่า ตำนานเล่าว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในกลุ่ม เขานำสมบัติส่วนของตนหนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เมืองอื่น เขาเปิดร้านค้า แต่งงานและใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ราวกับว่ารอดพ้นจากคำสาปแล้ว แต่แล้วหายนะก็ค่อยๆคืบคลานเข้ามา กิจการของเขาเริ่มขาดทุนอย่างไม่ทราบสาเหตุ ภรรยาและลูกๆเริ่มล้มป่วยด้วยโรคประหลาดที่หมอรักษาไม่หาย เขาต้องสูญเสียทรัพย์สินทั้งหมดไปกับการรักษา แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น จนในที่สุดเขาก็สิ้นเนื้อประดาตัว กลายเป็นขอทานอนาถาที่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับความทรมานไปจนสิ้นลมหายใจ เรื่องราวความวิบัติของเหล่าโจรได้สร้างความหวาดกลัวไปทั่วทั้งอยุธยา ผู้ที่รับซื้อของโจรหรือแม้แต่ผู้ที่บังเอิญเก็บของจากกรุได้ ต่างพากันหวาดผวา มีเรื่องเล่าว่าหลายคนพยายามนำสมบัติไปคืนที่วัดในยามวิกาลเพื่อล้างอาถรรพ์ บัดนี้คำสาปมิได้จำกัดอยู่แค่ในหมู่คนร้ายอีกต่อไป แต่ได้แผ่ขยายเงาแห่งความกลัวปกคลุมไปทั่วทั้งแผ่นดิน เรื่องราวชะตากรรมอันน่าสยดสยองของเหล่าคนร้ายได้กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน แต่คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ เรื่องราวคำสาปเหล่านี้มีหลักฐานมากน้อยแค่ไหน ณ จุดนี้เองเราต้องแยกข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ออกจากวรรณกรรมปากต่อปาก จากการตรวจสอบข้อมูลเราไม่พบเอกสารราชการหรือสำนวนคดีของศาลที่ระบุว่าผู้ต้องหาเสียชีวิตจากการกระทำของอำนาจลี้ลับ ไม่มีรายงานทางการแพทย์ที่ยืนยันว่าพวกเขาเสียสติหรือเสียชีวิตด้วยอาการที่ไม่สามารถอธิบายได้ ดังนั้นในทางประวัติศาสตร์ที่ตรวจสอบได้ เรื่องราวอาถรรพ์เหล่านี้จึงถูกจัดอยู่ในหมวดตำนานร่วมสมัยหลังกรุแตก เป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นและแพร่หลายในภายหลัง ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของบันทึกคดีอย่างเป็นทางการ แล้วเรื่องเล่าเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร นักประวัติศาสตร์และนักคติชนวิทยาหลายท่านให้ความเห็นว่ามันอาจเกิดจากการที่ชะตากรรมของคนร้ายบางคน ซึ่งอาจจะเสียชีวิตจากเหตุฆ่ากันเองเพื่อชิงทรัพย์ หรือจากอุบัติเหตุ ถูกนำไปผูกโยงเข้ากับความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์และคำสาป ส่วนเรื่องเล่าที่ว่าหัวหน้าโจรใส่มงกุฎไปร่ายรำที่ตลาดหัวรอ แม้จะโด่งดังที่สุด แต่บทความเชิงวิชาการหลายชิ้น ก็มองเป็นเรื่องเล่าที่เข้าใจคลาดเคลื่อน อาจจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวละครในงานเขียนของสุจิตต์วงษ์เทศที่ชื่อขุนเดชมากกว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ดังนั้นแม้คำสาปอาจจะเป็นเพียงตำนาน แต่ข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ การปล้นครั้งประวัติศาสตร์ในปี สองพันห้าร้อย นั้นได้เกิดขึ้นจริง และมันได้ทิ้งมรดกที่สำคัญยิ่งไว้เบื้องหลัง ทั้งในรูปแบบของสมบัติล้ำค่าที่กู้คืนมาได้ และในรูปแบบของบทเรียนที่ประวัติศาสตร์ได้จารึกไว้ ไม่ว่าตำนานคำสาปจะเป็นเพียงเรื่องเล่าขานหรือมีความจริงซ่อนอยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นความจริงแท้แน่นอน คือคุณค่าอันประเมินมิได้ของมหาสมบัติที่ถูกค้นพบ แม้ทรัพย์สินส่วนใหญ่จะสูญหายไปตลอดกาล แต่สมบัติที่ทางการสามารถติดตามกลับคืนมาได้เพียงร้อยละยี่สิบนั้น ก็ยังคงมากมายมหาศาล ด้วยเหตุนี้เอง รัฐบาลในสมัยนั้นจึงได้มีมติครั้งสำคัญ คือการสร้างพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขึ้นในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อเป็นสถานที่เก็บรักษา จัดแสดงและศึกษาโบราณวัตถุล้ำค่าที่กู้คืนมาได้จากกรุวัดราชบูรณะโดยเฉพาะ และเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติแด่องค์กษัตริย์ผู้สร้างวัดแห่งนี้ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จึงได้รับพระราชทานนามว่า พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา ณ ที่แห่งนี้มรดกแห่งอโยธยาได้ถูกปลุกให้ฟื้นคืนชีพอีกครั้ง ผู้คนในยุคปัจจุบันสามารถเข้าชมความงดงามของเครื่องราชกุฏภัณฑ์ทองคำ พระแสงขรรค์ชัยศรีทองคำ พระมาลาทองคำ พระพุทธรูปทองคำ และพระพิมพ์ทองคำนับพันองค์ที่รอดพ้นจากการถูกทำลาย ทุกชิ้นคือหลักฐานที่บอกเล่าถึงความรุ่งเรืองของอาณาจักรอยุธยาตอนต้นได้อย่างสมบูรณ์ เรื่องราวกรุแตกที่วัดราชบูรณะจึงได้ทิ้งบทเรียนที่สำคัญยิ่งไว้เบื้องหลัง มันคือโศกนาฏกรรมที่เกิดจากความโลภของมนุษย์ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ได้นำไปสู่การค้นพบทางโบราณคดีครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของไทย และเป็นจุดเริ่มต้นของการอนุรักษ์มรดกของชาติอย่างจริงจัง ดังนั้นแม้คำสาปจะเป็นเพียงตำนาน แต่คุณค่าของสมบัติแห่งแผ่นดิน คือความจริงที่เราทุกคนมีหน้าที่ต้องปกป้องสืบไป